สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็มาเยือน บ่อกว้างๆครับ พอดีวันนี้เขาทำ ซุปกันครับฉลองหน่อย ต้มกันที่นี่เลย นี่ก็ หน้าดินครับถ้าใครสนใจก็รีบๆมาเอานะครับหรือว่าเจ้าของเขา โละนะครับ จะให้หมดเร็วๆนะครับใครสนใจก็รีบมา เอาได้นะครับคุยกับเจ้าของครับเดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดนะครับ ใต้คลิปโทรสอบถามเลย จะเอาแมคโครเข้ามาเองก็ได้นะครับมาตักเองเลยไปสต็อก ยิ่งหมดไวก็ยิ่งดีเลยนะครับรีบๆเลย อันนี้ก็มีเกือบ2 เมตรนะครับหน้าดินตรงนี้ แล้วก็ด้านล่างอีกนิดนึงประมาณ2 เมตรครึ่งครับได้ แล้วก็ฟ้าก็มืดครึมนิดๆหน่อยๆนะครับฝนตกมาปล่อยๆไม่ค่อย หนัก เมื่อวานก็ตกเยอะแล้ว ส่วนฝั่งของสถานีนะครับวันนี้ก็เปลี่ยนหน้างานนะไปลงในมอนะครับ ที่ว่าหน้างานที่ตรงนั้นกำลังเคลียร์อยู่ครับลงไม่ได้ เดี๋ยวต้องรออีกทีนึงว่าจะเอาลูกรังหรือหน้าดินต่อนะครับ ส่วนของตาปีก็ ยังเอาลูกรังอยู่ครับไม่เอาหน้าดิน นี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับหน้าดินสวยๆนะครับ รีบๆเลย 6 สูบกับ4 สูบ แรงมาก็ใกล้เคียงกันนะครับ150 กว่า คันนี้ก็เพิ่ง 4,000 กว่าชั่วโมงครับโคมัตสุ รุ่น 8M0 ส่วนซานี่นั้นก็ น่าจะ1,000 กว่าชั่วโมงได้แล้ว รถ1 ปี ซานี่ก็น่าจะครบ1 ปีแล้วนะครับซานี่วันนั้น ส่วนโคมัตสุก็น่าจะ2 ปีกว่า ราคาต่างกันเกือบครึ่งหนึ่งเลยนะครับ นี่ก็แอร์เสียนะครับ ไดเออร์โอลิงแตกนะครับน้ำยาก็เลยไม่จ่ายนะครับ ดีครับวันนี้ที่ ไม่ร้อนนะครับ ไม่งั้นก็ฝุ่นนี่โอ้กระเจิงเลยนะครับ กำลังตอนฟางๆครับสถานี อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากไปด้วยนะครับหน้าดินสวยๆนะครับสนใจก็ติดต่อ สอบถามได้รายละเอียดใต้คลิปเลยนะครับถูกๆเลยรีบๆหน่อยนะครับ จะมาเหมาเอาแมคโครมาตักหน้าดินเองก็ได้นะครับ คุยกับเจ้าของเลย โอเคครับเดี๋ยวผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ